เยอะมากจนเกินไปเนาะ เก้า เดือนกินนมกี่ออนซ์คะ เอาง่ายๆคือทารกจนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ต้องการนมเฉลี่ยชั่วโมงละ หนึ่ง ออนซ์ ใน หนึ่ง วันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะต้องการนมนะคะ โดยเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ออนซ์ต่อวัน ไม่เกิน สามสิบสอง ออนซ์ต่อวัน ถ้าสมมติว่า เก้า เดือนจะต้องกินข้าวประมาณ สองถึงสาม มื้อแล้วเนาะ ปริมาณน้ำนมอะค่ะ คืออาจจะกินได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ออนซ์ เออ หรืออาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ลดน้อยลงนิดหน่อยนะคะ เอาให้กินนะคะ รอบละประมาณสัก เอ่อ ห้า ออนซ์ทุก สี่ถึงห้า ชั่วโมงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ กินชาขิงบำรุงน้ำนมดีไหมคะ ถามว่าถ้าลองกินแล้วมัน work ผลลัพธ์มันน้ำนมเพิ่ม ก็สามารถที่จะกินได้ถ้ามันมีความน่าเชื่อถือปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ากินแล้วผลลัพธ์คือเกาอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องทานก็ได้นะคะ คุณหมอเสียงนุ่มมากค่ะ อยากฟังทั้งวัน <laughs> แม่ ชอบเสียงแบบนี้ใช่ไหม คุณแม่ชอบเสียงแบบนี้เหรอคะ ปกติจะเอิกอักมาก พอดีว่าวันนี้อยู่ภายนอกนะคะเนาะ มีภารกิจทางทางด้านนอกนะคะเนาะ ก็เลยจะต้องพูดเบาๆ ไม่เช่นนั้นนะคะเนาะ คนก็อาจจะแบบตกตื่นตระหนกตกใจได้ว่าเออคุยอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเนาะ ดอกกุหลาบที่